บิงแห่แซวโรเซ่หลังออกงานล่าสุด จีซูพูดถึงเส้นทาง เจ็ด ปีกับ BLACKPINK เผยความรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่ต้องแบกรับ เรียกได้ว่าออกงานที่ไรสร้างตำนานได้ตลอดจริงๆ สำหรับศิลปินสาวเสียงดีโรเซ่ สมาชิกวง BLACKPINK ที่ล่าสุดได้ปรากฏตัวในงาน สองพันยี่สิบสาม LACMA Art Plus Film Gala ที่ได้กระทบไหล่เซเลบคนดังระดับโลกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสเตลล่าแม็กเวล อดีตนางฟ้าวิกตอเรียซีเคร็ต พักซูจู นางแบบและดีเจชาวอเมริกัน และลอรีลินสตาร์ค เจ้าของแบรนด์โคมฮาร์ทที่ได้สวยออร่าพุ่งกินกันไม่ลงแต่ที่แฟนๆ หลายคนต่างก็พูดถึงก็คือภาพของโรเซ่ที่ได้โพสท่ายืนสุดชิคสไตล์ตัวมัมตัวแม่ เรียกได้ว่าบิด เอว เอส อวดทรวดทรง จนกลายเป็นท่าประจำตัวของเธอไปแล้ว เพราะสาวโรเซ่ชอบโพสท่านี้อยู่บ่อยๆ และแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนจะทำออกมาได้เป๊ะขนาดนี้ ล่าสุดจีซู BLACKPINK ก็ได้มาเปิดใจผ่านนิตยสารเอลสิงคโปร์ โดยจีซูจะได้มาขึ้นปกครบรอบ สามสิบ ปีของนิตยสารในปีนี้ โดยเอลสิงคโปร์ได้กล่าวว่าไม่มีใครจะดีไปกว่าจีซูคนดังระดับโลกปีที่ สามสิบ ที่เปี่ยมไปด้วยความหมาย เธอคือสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีชื่อดัง BLACKPINK และยังเป็นนักแสดงและศิลปินเดี่ยว เธอคือคนดังระดับโลกที่สมบูรณ์แบบสำหรับปกนิตยสารฉบับครบรอบของเรา ในบทสัมภาษณ์จีซูได้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงของ BLACKPINK ตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวได้บอกว่า พอมองย้อนกลับไปถึงตอนที่ฉันเดบิวต์แค่ต้องขึ้นไปแสดงบนเวทีฉันก็ตื่นเต้นแล้ว ฉันเตรียมตัวสำหรับการแสดงแรกของฉันด้วยการทุ่มเทฝึกฝน และใช้เวลาเป็นปีในการ cover เพลงของศิลปินคนอื่น ฉันเลยอยากจะแสดงเพลงของตัวเองเร็วๆ หลังจากที่ได้เดบิวต์ตอนที่ฉันเริ่มร้องเพลงท่อนของตัวเอง ฉันรู้สึกได้ถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ค่ะโดยเธอได้พูดต่อ ตอนนี้ในปีที่ เจ็ด ของฉัน ตอนที่ฉันแสดง ฉันรู้สึกถึงน้ำหนักของสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ เพราะว่า BLACKPINK โตขึ้น ความคาดหวังของผู้ชมที่มีต่อเราก็เติบโตมากตามไปด้วย ฉันเลยรู้สึกว่าต้องไปให้ถึงความหวังนั้น สำหรับ World Tour ครั้งที่สองของ BLACKPINK จีซูได้บอกว่า ฉันมีความสุขมากที่ได้ไปเจอแฟนคลับ หลังจากที่ไม่เจอกันมานาน และสายสัมพันธ์ระหว่างสมาชิก BLACKPINK เองก็แข็งแรงขึ้น ตอนที่เราอยู่ในเกาหลี ต่างคนต่างมีตารางของตัวเองและยุ่งมาก แต่ทว่าพวกเราทั้งสี่คนก็ได้รวมตัวกันที่ต่างประเทศ เราค่อยๆใช้เวลาด้วยกันในฐานะวง ความทรงจำของเราจึงมีแต่ความสุขที่สุด เวลาที่เป็นวันพัก เราก็จะถามกัน พรุ่งนี้ใครอยากไปที่นี่บ้าง และเราก็ออกไปด้วยกัน นี่เป็นเรื่องที่โชคดีของฉันด้วยค่ะ สำหรับผลงานเพลงโซโล่ของเธอที่ได้ปล่อยออกมาในปีนี้ จีซูได้บอกว่า ฉันอยากแสดงเพลงเดี่ยวให้แฟนคลับดูระหว่างทัวร์คอนเสิร์ต ฉันเลยเริ่มเตรียมเพลงตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง และในที่สุดก็ได้ปล่อยช่วงต้นปีของปีนี้ ฉันมีความคาดหวังต่อตัวเองสูง และมีทางเลือกที่หลากหลาย ฉันเลยต้องคิดหนักทั้งท่าเต้น หรือจะให้ เอ็ม วี มีเรื่องราว หรือหน้าปกอัลบั้ม ฉันมีความสุขที่แฟนๆชอบ ฉันรู้ได้เลยว่าไม่ว่าฉันจะตัดสินใจแบบใด แฟนคลับก็จะสนับสนุนฉัน ฉันเลยไม่ควรกังวลมากไปค่ะ จีซูพูดถึงการทำงานในฐานะศิลปินเดี่ยว เพราะว่าฉันใช้เวลาหลายปีไปกับการทำงานวง ฉันไม่สามารถจินตนาการได้ว่าการที่ตัวเองจะขึ้นไปแสดงคนเดียวจะออกมาเป็นอย่างไรในตอนแรก ความท้าทายที่ต้องแสดงออกทั้งหมดด้วยตัวเองเป็นเรื่องใหญ่มาก และการปล่อยอัลบั้มที่มีแค่ชื่อของฉัน มันเหมือนกับก้าวสำคัญในชีวิตของฉันเลย นอกจากนี้เธอยังได้พูดถึงงานด้านการแสดงของตัวเองว่า ตอนที่ฉันร้องเพลงในฐานะนักร้อง ฉันร้องเพลงในแบบของตัวเอง แต่ตอนที่ไปแสดง ฉันรู้สึกสนุกไปกับอิสระ ที่ได้แสดงเป็นตัวละครที่แตกต่างออกไป ฉันชอบแสดงตัวละครที่ไม่ได้หาเจอง่ายๆในชีวิตทั่วไป บทที่แปลกจนเกินจินตนาการของฉัน ยิ่งทำให้ฉันรู้สึกท้าทาย ฉันอยากจะลองสัมผัสกับความรู้สึกที่ไม่เคยเจอมาก่อน และแสดงออกความรู้สึกนั้นผ่านการแสดงของตัวเอง จีซูยังบอกอีกว่า เธอเป็นคนติดบ้าน เธอชอบสำรวจอารมณ์ของตัวเองเวลาเธออยู่คนเดียว เมื่อถามจีซูว่าเธอคาดหวังว่าแบล็คพิงค์จะเปลี่ยนมุมมองของโลกที่มีต่อเคป๊อปได้อย่างไร เธอบอกว่าโลกดูเปลี่ยนไปมากในทุกวันนี้ และไม่ได้เกิดมาจากแค่แบล็คพิงค์เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของคอนเทนต์เกาหลีระหว่าง World Tour จีซูบอกว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นปีที่ดีสำหรับเธอ การได้เดบิวต์โซโล่เดี่ยวของตัวเอง รวมไปถึงทัวร์ ถ่ายแบบ เตรียมซีรีส์เรื่องใหม่ เจอคนมากมาย และได้เข้าประชุม ฉันแค่อยากใช้ชีวิตให้แข็งแรง และมีความสุขค่ะ